Techsauce, sparking innovative thoughts. Techsauce Podcast, MICE Series.
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับระดาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับมิหมีจากทาง Techsauce นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกับเรื่องประเด็นร้อนนะคะ ที่หลายๆคนกำลังให้ความสนใจค่ะ ก็คือเรื่องของความยั่งยืนนั่นเองนะคะ จากเหตุการณ์ของความผันผวนทางธรรมชาติค่ะ อย่างภาวะโลกร้อน แล้วก็ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทั่วโลกนะคะ ทำให้เรื่องของความยั่งยืนหรือว่าหลายๆคนใช้คำว่า sustainability นะคะ แต่การรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยกลายเป็นเทรนด์ฮอตนะคะ ที่นักธุรกิจทั่วโลกนะคะ ต่างให้ความสำคัญแล้วก็จับตามองเป็นอย่างมากคุณระดา ดังนั้นวันนี้นะคะใน MICE Series Podcast episode ที่ 5 ค่ะ เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้โดยตรงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะต้องบอกว่าเราจะมาเจาะลึกกันถึงเทรนด์รักโลกนะคะ ที่อย่างที่พี่มิมีได้เกริ่นไปนะคะว่ากำลังมาแรงในแวดวงธุรกิจกันเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะคะพี่มิมีว่าปัจจุบันเนี่ยในทุกอุตสาหกรรมแล้วก็ธุรกิจทั่วโลกนะคะ ก็มีการเติบโตขึ้นอย่างมากเลยนะคะ เมื่อเรานับจากยุคที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเมื่อประมาณ 150 ปีก่อนนะคะ ตอนนี้เศรษฐกิจโลกส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าขับเคลื่อนด้วยการบริโภคเป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองมองนะคะ แต่ละธุรกิจแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวข้องของกับสิ่งแวดล้อมกันทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในฐานะของคนที่จะสร้างผลกระทบเองก็ตาม หรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบเองก็ตามเช่นกันค่ะ ซึ่งที่เป็นเช่นนี้นะคะ ก็เพราะว่าวัตถุดิบที่เราเนี่ยใช้ในการผลิตส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด ซึ่งก็จะเป็นการที่สวนทางกับความต้องการใช้ทรัพยากรของมนุษย์ หรือว่าผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ ที่นับวันเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเราลองมองลึกลงไปอีกนะคะ พี่มิหมี เราจะเห็นว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยกับธุรกิจเนี่ยเกี่ยวข้องกันแบบขาดกันไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือกระบวนการผลิตสินค้าและก็บริการ การขนส่ง การตลาด พอมามองในแง่ของผู้บริโภคเองนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานนะคะ การใช้น้ำ การสร้างของเสียแล้วก็มลพิษต่างๆ และที่สำคัญค่ะ คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะ อย่างที่เมื่อกี้เราพูดกันไปค่ะ ว่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยก็เลยกลายมาเป็นประเด็นที่สำคัญค่ะสำหรับธุรกิจแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ที่ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยต้องพัฒนาแล้วก็เพิ่มมาตรการต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมของโลกตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าท ทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณลดาแล้วก็ด้วยความที่อุตสาหกรรมต่างๆค่ะเริ่มหันมาให้ความสำคัญมากขึ้นกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะในปัจจุบันเนี่ยก็เลยมีระบบบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมที่ได้รับการเชื่อถือว่าเป็นมาตรฐานที่ยอมรับในระดับโลกค่ะอย่างเช่นมาตรฐาน ISO 14001 นะคะที่เป็นมาตรฐานระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมที่กำหนดไว้ให้กับองค์กรนะคะให้ความสำคัญกับการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยตรงหรือว่าอย่างตัว ISO 14064 ค่ะเป็นมาตรฐานการจัดการก๊าซเรือนกระจกค่ะที่จะทำให้ภาคธุรกิจสามารถวัดและก็รายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่สอดคล้องกับระดับสากล PAS 2060 ซึ่งเป็นมาตรฐานการตรวจสอบความเป็นกลางทางคาร์บอนของ British Standards Institution ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเราจะเห็นตัวอย่างนะจากหลากหลายเมืองเลยนะคะอย่างเมืองนึงค่ะที่น่าสนใจมากๆคุณลดาเช่นเมืองอย่างสต็อกโฮล์มนะคะเป็นเมืองหลวงค่ะแล้วก็เมืองที่ใหญ่ที่สุดของสวีเดนเรียกว่าน่าไปมากมีโอกาสบินเฉียดฉิวไปหลายทีนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ไปสักทีนะคะ เขาบอกว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อมค่ะคุณลดาที่ได้รับรางวัลเมืองหลวงนะคะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแห่งแรกของยุโรปค่ะหรือว่าเรียกว่า European Green Capital นะคะเมื่อปี 2010 ที่ผ่านมาค่ะโดยเมืองนี้เขาคำนึงถึงสิ่งสำคัญนะคะก็คือการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุดมีนโยบายค่ะแล้วก็จัดสรรงบประมาณอย่างชัดเจนด้วยนะพร้อมลงมือทำอย่างจริงจังแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนด้วยค่ะอย่างโครงการตัว Grow Smarter นะคะเป็นโครงการพัฒนาเมืองแล้วก็สภาพแวดล้อมที่มีความโดดเด่นมากเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทำให้ชาวสต็อกโฮล์มนี่แหละรวมถึงผู้มาเยือนเนี่ยได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดียิ่งขึ้นค่ะมีการนำเรื่องของ solution มาบริหารจัดการเมืองเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะจนล่าสุดนี้เขาบอกว่าได้รางวัล World Smart City Award เลยเมื่อปี 2019 นี้เองนะคะก็มีหลาย solution ที่น่าสนใจค่ะยกตัวอย่างเช่นการเน้นใช้พลังงานหมุนเวียนนะจำหน่ายเชื้อเพลิงชีวภาพในปั๊มน้ำมันนะคะมีระบบเรื่องของ Open District Heating นะคะเรียกว่านำความร้อนที่เหลือทิ้งไปทำความร้อนให้กับทางอพาร์ตเมนต์นะคะแล้วก็การสร้างระบบเก็บขยะอัตโนมัติแล้วก็มีอันนี้ค่ะเก๋มากเป็นไอเดียล้ำๆเลยก็บอกว่า อย่างระบบกักเก็บความร้อนค่ะจากตัวผู้โดยสารนะที่อยู่ที่สถานีรถไฟเนี่ยเขาสามารถเอามาเปลี่ยนเป็นพลังงานให้ความร้อนแก่อาคารได้ด้วยนะคะคุณลดา
โอ้เรียกได้ว่าล้ำมากๆเลยนะคะพี่มิหมีเพราะว่าแต่ละอย่างของเขาเนี่ยก็ถือว่า ใช้หมุนเวียนเอามาใช้ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดเลยเมื่อเราพูดถึงเรื่องของการหมุนเวียนแล้วก็ใช้อย่างคุ้มค่านะคะตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆธุรกิจค่ะก็มีความพยายามในการปรับตัวเข้าหาแนวคิดที่เรียกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy กันมากขึ้นนั่นเองนะคะพี่มิหมีเพราะว่าระบบนี้นะคะก็เหมือนกับเป็นการออกแบบเพื่อให้ชีวิตใหม่กับวัสดุต่างๆแทนที่ว่าจะทิ้งให้เป็นขยะเมื่อสิ้นสุดการใช้งานนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกแบบนี้นะคะว่าจุดประสงค์ของแนวคิดนี้เนี่ยก็คือเพื่อเป็นการหมุนเวียนเศรษฐกิจให้เดินไปอย่างต่อเนื่องโดยที่ลดการเกิดขยะนะคะที่ถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นภัยคุกคามอย่างยิ่งต่อสิ่งแวดล้อมเลยล่ะค่ะเราลองคิดกันดูนะคะว่า เวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์หนึ่งเมื่อจบการใช้งานแล้วเนี่ยเราก็มักจะทิ้งไปเป็นขยะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหา ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาของสิ่งแวดล้อมโลกเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราคุ้นชินกันผลิตภัณฑ์ที่พอจะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนกันมาสักพักแล้วนะคะ ก็อย่างเช่นพวกกระดาษค่ะ พวกพลาสติก PEP หรือว่าที่เป็นขวดน้ำต่างๆนะคะ แล้วก็มีแก้วค่ะ แล้วยังมีเหล็กอีกนะคะ แต่ว่าเหล็กเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถหมุนเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะพี่มิหมี
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นเคสที่ใกล้ตัว Techsauce ด้วยนะคะ เพราะว่าทาง Techsauce เองเนี่ยก็มีการจัดงานอีเวนต์นะคะ นั่นก็คือธุรกิจการจัดงาน MICE นะคะ หรือว่าย่อมาจากทาง Meeting Incentive Travel Convention แล้วก็ Exhibition ค่ะ ซึ่งเป็นการจัดงานประชุมนั่นเองนะคะ หรือว่างานแสดงสินค้าต่างๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจค่ะ ที่มีการใช้ทรัพยากรจำนวนมากเลยแล้วก็ทำให้ปลายทางเนี่ยก็มีเวสเยอะนะคะ หรือว่ามีขยะเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งเราเห็นเยอะมากจากอดีตที่ผ่านมา แล้วก็จากปัญหาของสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกทีเนี่ย ก็ทำให้ธุรกิจไมซ์ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งภาคธุรกิจที่จำเป็นต้องปรับตัวค่ะ ต่อกระแสของสังคมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นการจัดงานนะคะ ก็มีแนวคิดที่เขาเรียกว่า Green by Numbers ค่ะ ที่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน จึงกลายเป็นเทรนด์การจัดงานรูปแบบใหม่นะคะ ที่ผู้จัดงานทั่วโลกนิยมค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยเสริมให้ภาพลักษณ์ของงาน แล้วก็องค์กรเนี่ยดีขึ้นในสายตาของคนภายนอกด้วยนะคะ ทีนี้มาขยายความกันนิดนึงนะคะ อย่าง Green by Numbers นะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ คือ Green by Numbers เนี่ยก็คือเทรนด์ของการจัดงาน MICE เนี่ยแหละนะคะ ที่เน้นเรื่องของความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่พิสูจน์ได้ด้วยสถิติแล้วก็ตัวเลขนั่นเอง เป็นสิ่งที่ทำให้มันจับต้องได้มากขึ้นนั่นเองนะคะโดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ ผู้จัดงาน MICE เนี่ยเขาก็หันมาสนใจเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนมากขึ้นนะคะ เช่นเดียวกับผู้ร่วมงานเองค่ะ เขาก็คาดหวังเหมือนกันว่าจะให้ผู้จัดงานและก็องค์กรต่างๆเนี่ยยึดมั่นนะคะในคำสัญญาด้านความยั่งยืนมากขึ้นนะคะ โดย 3 วิธีที่ผู้จัดงานนิยมทำนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงนะคะ สินค้าใช้แล้วทิ้งไปนะคะ ซึ่งมีผลสำรวจมาก็คือ 64% นะคะ เช่นงดใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทพลาสติกนะคะ ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะ หรือว่าอย่าง single use plastic นะคะ งดใช้ดอกไม้สด แล้วก็วัสดุจากโฟมนะคะ ในการตกแต่งสถานที่เป็นต้นนะคะ รวมถึงการนำสิ่งของกลับมารีไซเคิลได้นะคะ 18% นะคะ เลือกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มประเภทออร์แกนิกจากท้องถิ่นนะคะ 49% เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมาก แล้วก็ทาง Techsauce เองในฐานะของคนที่เป็นผู้จัดงานใหญ่ระดับ global นะคะ ก็คิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราก็ต้องปรับตัวนะคะ แล้วก็ยึดหลักเรื่องของ Green by Numbers ด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจาก Techsauce นะคะที่เราเนี่ยจะยึดหลักนี้ในการจัดงานแล้ว เพราะว่าเราจัดงานระดับ International อย่างที่พี่มิหมีบอกนะคะ อีกหนึ่งงาน International ที่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นกระแสกันทั่วโลกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของมหกรรมกีฬาโอลิมปิกนั่นเองค่ะพี่มิหมี ที่ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมหกรรมกีฬาโอลิมปิกนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ เพราะว่ามหกรรมกีฬานี้นะคะเป็นงานไมซ์ที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องของความยั่งยืนมากๆเลยทีเดียวค่ะ
พี่ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะของรายการโอลิมปิกคนหนึ่งเลยเรียกว่าดูตั้งแต่เล็กมาจนโตเลยนะคะนี่ตอนนี้ก็นั่งดูนะคะช่วงมาดูย้อนหลังช่วงกลางคืนเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าธีมเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยมาเด่นชัดเอามากๆนะคะในปีนี้นะคะที่กรุงโตเกียวนะคะซึ่งคอนเซปต์ความยั่งยืนของการจัดโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกเนี่ยนะคะซึ่งเป็นงานที่เขาจัดกันต่อเนื่องเลยนะคะอยู่ภายใต้คอนเซปต์ที่เรียกว่า Be Better Together for the Planet and the People ค่ะโดยกำหนดธีมความยั่งยืนหลักของ Sustainability Plan นะคะบนฐานของประเด็นความยั่งยืนที่เป็นที่หารือกันในระดับโลกนะคะที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันอย่าง SDG ทั้ง 17 เป้าหมายค่ะโดยครั้งนี้นะคะการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียวเนี่ยเขาจะสร้างเรื่องของ carbon footprint เนี่ยซึ่งโดยปกตินะถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้แคร์เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะปกติเนี่ยจัดงานทีนึงเนี่ยเขาบอกว่าจะมี carbon footprint เนี่ยมากถึง ถ้าฟังตัวเลขนะคะคุณระดามันเยอะมากเลย3 ล้านนะคะ 10,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งมันถือว่าเยอะมากซึ่งอันนี้คือเป็นแบบรูปแบบเดิมนะคะคือถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้แคร์เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะเกิดตัวเนี้ยเยอะมากแต่ทีเนี้ยพอเรามีเป้าหมายเรื่องของเนี่ยแหละค่ะต้องแคร์เรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะมีเป้าเรื่องของ SDG เข้ามาเนี่ยก็เลยทำให้มีความพยายามนะคะที่จะกำหนดนะคะว่าเราจะลดยังไงเราจะหลีกเลี่ยงการปล่อยคาร์บอนได้อย่างไรนะคะทำให้เขามีแผนออกมาค่ะแล้วแผนที่เขาทำออกมาเนี่ยทำให้ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากถึง 280,000 ตันด้วยกันหรือเทียบเท่ากับปริมาณนะคะให้แบบเห็นภาพชัดขึ้นก็คือว่าเท่ากับก๊าซเรือนกระจกค่ะจากการใช้พลังงานเนี่ยต่อปีมากกว่า 30,000 ครัวเรือนด้วยกันค่ะทีนี้เขาทำยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดเขาบอกว่าสิ่งที่ผู้จัดเลือกใช้นะคะอันนี้มีดังนี้ค่ะก็มีตั้งแต่เรื่องของกระแสไฟฟ้านะคะที่ใช้ในสถานที่แข่งขันนะคะแล้วก็พวกสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะในการจัดงานแข่งขันโอลิมปิกเกมโตเกียวครั้งนี้นะคะจะมาจากแหล่งผลิตนะคะที่เป็นพลังงานหมุนเวียนนะคะโดยไฟฟ้าเนี่ยจะมาจากพลังงานชีวมวลจากไม้ที่เหลือจากการก่อสร้างหรือการตัดไม้นะแล้วก็เป็นจากพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยค่ะที่บางส่วนเนี่ยมาจากการผลิตไฟฟ้าในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นะคะจากสึนามิเมื่อปี 2011 ที่ผ่านมานะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะยังมีการกระตุ้นนะคะให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้าค่ะที่ใช้เทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงนะคะเป็นการเอาไฮโดรเจนเหลวนะคะมาเป็นเชื้อเพลิงนะคะจำนวนทั้งหมด500 คันค่ะในช่วงระหว่างที่มีการแข่งขันกีฬาแล้วก็ไฟที่ถูกจุดนะคะในกระถางคบเพลิงค่ะที่มีการวิ่งนะส่งต่อกันมาเนี่ยเรื่อยๆเนี่ยคนที่วิ่งคบเพลิงนะคะตลอดช่วงที่มีการจัดงานก่อนการจัดงานนะคะก็จะมีการใช้เชื้อเพลิงตัวไฮโดรเจนค่ะรวมถึงแหล่งพลังงานบางส่วนค่ะที่ใช้ในหมู่บ้านนักกีฬาด้วยก็มาจากพลังงานไฮโดรเจนเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะการจัดการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้เนี่ยเขามีการใช้ สถานที่เดิมค่ะ เอามาแบบรีโนเวทนะคะ แล้วก็เรียกว่ามีการใช้สถานที่เดิมเนี่ยมากถึง 60% ด้วยกันนะคะ ให้เป็นประโยชน์สูงสุดเพื่อลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากการก่อสร้างสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ลงรายละเอียดไปถึงว่าพวกอุปกรณ์แล้วก็สิ่งของที่ใช้ในการจัดงานนะ ยกตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะต้องจัดหามาด้วยวิธีการเช่าให้มากที่สุดนะคะ แทนที่จะแบบคอยไปซื้อใหม่นะคะ แล้วก็ของพวกนี้พอมันเกิดการนำมาใช้ซ้ำนะคะ เป็นสิ่งที่รีไซเคิลเนี่ยมีมากถึง 99% เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ลดเรื่องของภาวะการใช้พวกทรัพยากรแบบสิ้นเปลืองได้นะคะ หรือว่านอกจากหากผลิตใหม่นะคะ ก็ต้องใช้วัสดุที่มาจากรีไซเคิลด้วยนะ โดยไอเทมที่ทำจากวัสดุรีไซเคิลอะค่ะ ที่ได้รับความสนใจนะ ตั้งแต่ก่อนการแข่งขันเริ่มเลย ก็มีรายละเอียดเยอะมากนะคะ ตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ ที่พี่สังเกตเห็นเลยนะคะ ก็คือเรื่องของคบเพลิงโอลิมปิก ก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะคะ รีไซเคิลจากวัสดุเหลือใช้ค่ะ จากการก่อสร้างที่อยู่สำเร็จรูปนะคะ เพื่อผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว แล้วก็สึนามิในปี 2011 ค่ะ แล้วก็ชุดเครื่องแบบสำหรับผู้วิ่งคบเพลิงนะคะ ยังทำจากวัสดุที่ได้จากการรีไซเคิลขวดพลาสติกด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เหรียญรางวัลที่เราเห็นนักกีฬาเนี่ยเขาชูนะคะ ตอนที่เขารับรางวัลกันเนี่ยนะ เขาบอกว่าตัวเหรียญรางวัลเนี่ยยังทำจากตัว ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ขนาดเล็กเอามารีไซเคิลค่ะ อย่างเช่นพวกมือถือเก่านะคะ ที่ประชาชนเนี่ยนำส่งให้มากกว่าถึง 6 ล้านเครื่องนะคะ ก็เอามาทำการรีไซเคิลนะคะ แล้วก็นี่ด้วยค่ะ โพเดียมนะคะ รับรางวัลก็เหมือนกันนะคะ ทำจากวัสดุที่มาจากการรีไซเคิลนะคะ บรรจุภัณฑ์พลาสติกต่างๆ ที่ประชาชนเนี่ยนำส่งให้มากถึงเกือบ 12 ตันด้วยกัน แล้วก็ขยะพลาสติกในทะเลด้วย นี่เรียกว่าบ่งบอกนะคะ ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาแคร์แล้วก็ลงรายละเอียดนะคะ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะพี่หมีระดาเนี่ยไปอ่านเจออีก case study หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มาจาก MICE Intelligence Center ค่ะ ซึ่งหยิบยกตัวอย่างกลยุทธ์แล้วก็แคมเปญด้านความยั่งยืนของการจัดงาน MICE ทั่วโลก มาเป็นกรณีศึกษานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดประชุมในสถานที่จัดงานสีเขียวหรือว่า Green Venues ค่ะสำหรับการจัดงาน MICE ในสถานที่สีเขียวนะคะ หรือว่า Green Venue Exhibition สถานที่จัดงาน MICE นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า Venue ค่ะ ถือเป็นองค์ประกอบหลักของการจัดงานนะคะ ที่ผู้ประกอบการเนี่ยต้องให้ความสำคัญค่ะ นอกจากเรื่องสถานที่จะได้รับรองตามมาตรฐานสากลแล้วนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญก็คือ สถานที่จัดงานควรได้รับการรับรองว่าเป็นสถานที่สีเขียวค่ะ คือเป็นสถานที่ในการจัดงานแบบประหยัดพลังงานนะคะ มีการจัดการน้ำแล้วก็จัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพหรือว่าเป็นสถานที่ที่ผ่านการประเมินตามมาตรฐานความยั่งยืนนะคะ เช่น ISO 14001 ค่ะเราลองมายกตัวอย่างกันนะคะว่ามีงานอะไรบ้างที่ใช้สถานที่จัดงานสีเขียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น งานจัดแสดงสินค้าและนิทรรศการ IMEX อเมริกา 2018 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ สถานที่จัดงานของงานนี้เนี่ยก็คือ The Venetian Resort Las Vegas ค่ะ ซึ่งก็เป็นรีสอร์ทระดับแนวหน้าเลยนะคะ ที่มีการดำเนินโครงการด้านความยั่งยืนแบบองค์รวมค่ะ โดยเน้น 4 ด้านด้วยกันก็คือ 1. อาคารสีเขียวหรือ Green Buildings 2. การดำเนินงานที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือว่า Environmentally Responsible Operations ค่ะ 3 ก็คือการจัดประชุมและกิจกรรมสีเขียวค่ะ หรือ Green Meetings and Events ค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียหรือ Stakeholder Engagement ค่ะ แนวทางในการสร้างความยั่งยืนในรีสอร์ทนะคะ ก็อาจจะเป็นการทำให้ 100% ของไฟฟ้าที่ใช้ทั้งหมดในรีสอร์ทเนี่ยเป็นพลังงานหมุนเวียนจากฟาร์มกังหันลมในภูมิภาคนะคะ ทางนี้ก็เป็นการชดเชยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของห้องพักนะคะ ห้องพักทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการใช้หลอดไฟแบบ LED ค่ะ เพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้านะคะ ขณะที่ขยะทั้งหมดนะคะ ก็จะถูกจำแนกตามประเภทเพื่อนำไปทำปุ๋ยหมัก หรือว่านำกลับไปรีไซเคิลอีกครั้งค่ะ ส่วนด้านอาหารนะคะ ที่เหลือจากการประชุมก็จะนำไปบริจาคให้กับท้องถิ่น หรือว่าองค์กรการกุศลนั่นเองค่ะพี่มิหมีค่ะและนั่นนะคะก็คือเทรนด์ในเรื่องของ sustainability นะคะหรือความยั่งยืนที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ พร้อมกับการนำไปใช้ในธุรกิจต่างๆนะคะสำหรับ episode ถัดไปค่ะทั้งพี่มิมิแล้วก็ระดานะคะ ก็จะมาเจาะลึกแล้วก็เล่าให้ฟังถึงแนวคิด Green by Numbers นะคะที่เข้ามาปรับใช้ในธุรกิจในอุตสาหกรรมไมซ์กันค่ะ ว่าเขามีแนวทางในการปฏิบัติอย่างไรนะคะ เพื่อจะช่วยให้เกิดการจัดงานได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงนะคะ เราจะมีการมาแชร์ case study ต่างๆ ที่น่าสนใจมากมาย รอติดตามรับฟังกันใน episode หน้าค่ะ
ใช่เลยค่ะคุณระดาก็เดี๋ยวรอบหน้านะคะมีไฮไลท์อีกหลายๆอันที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามต่อนะคะอย่าพลาดเลยแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.